สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กุ้งพลอยพูดแล้วปมยึดเบอร์ศรรามคนแห่เปลี่ยนฝั่งเชียร์ จากประเด็นดราม่าระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดังหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์กับอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์กรณีเรื่องซิมโทรศัพท์มือถือที่ก่อนหน้านี้หนุ่มศรรามก็ได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าโทรศัพท์มือถือของตนมีปัญหาตนไม่สามารถใช้งานได้โดยต่อมาหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาเผยอีกครั้งว่าเบอร์โทรศัพท์ของตนซึ่งเป็นชื่อของอดีตภรรยานั้นถูกอดีตภรรยาไปขอซิมใหม่โดยเธออ้างว่าทำโทรศัพท์มือถือหายซึ่งไม่ได้มีการแจ้งให้ตนทราบก่อนล่วงหน้าทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นล่าสุดมีโอกาสได้เจอสาวกุ้งพลอยคู่กรณีเจ้าตัวจึงขอโอกาสชี้แจงเรื่องดังกล่าวเพราะไม่อยากที่จะตกเป็นเชลยสังคมทั้งนี้เธอยืนยันหนักแน่นว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อกวนอย่างแน่นอนโดยกุ้งพลอยเล่าว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 65 ที่ผ่านมาเธอได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเรื่องโทรศัพท์มือถือหายจริงๆหลังจากนั้นเธอก็ไปทำบัตรประชาชนเพื่อที่จะไปขอซิมใหม่แต่ด้วยความที่เธอเคยเปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือไว้หลายเบอร์ทำให้เธอจำเบอร์อื่นๆไม่ได้นอกจากเบอร์ที่เคยใช้ประจำและก็จำไม่ได้ว่าหนึ่งในนั้นมีเบอร์ที่เคยให้ศรรามใช้ตั้งแต่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเธอจึงได้ขอซิมโทรศัพท์มือถือทุกเบอร์ที่เป็นของเธอหลังจากนั้นพอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้นำซิมโทรศัพท์มือถือที่ได้มาตรวจเช็คโดยการใส่เข้าไปในโทรศัพท์มือถือและทันทีที่เธอเปิดเครื่องน้องของศรรามก็ได้โทรเข้ามาหลังจากคุยกันสักพักจึงรู้ว่านี่คือเบอร์ของศรรามเธอจึงเอาซิมออกจากโทรศัพท์มือถือพร้อมขับรถนำซิมไปคืนทันทีโดยยังไม่เห็นว่าศรรามโพสต์อินสตาแกรมพอกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้มีการหาข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนชื่อซิมเนื่องจากเบอร์ดังกล่าวเป็นชื่อของเธอและเธอเองก็อยากจะ save ตัวเองเช่นกันถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รู้สึกว่าอดีตสามีเป็นอันตรายแต่อย่างใดและเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ที่ศรรามใช้เป็นเบอร์ของตนเองไปแล้ววันต่อมาเธอจะต้องได้เจอลูกตอน 9:30 น.น้องชายของศรรามก็ได้ปรึกษากับเธอเรื่องเปลี่ยนชื่อซิมพอดีเธอก็เลยส่งข้อมูลและวิธีการดำเนินการให้พร้อมกับทำการเซ็นเอกสารตอนเวลาประมาณ 10:30 น.เพื่อให้ศรรามสามารถนำไปยื่นทำธุรกรรมได้โดยที่ทั้งคู่ไม่ต้องไปที่เดียวกันและสบายใจกันทั้งสองฝ่ายหลังจากนั้นเธอก็เล่นกับลูกต่อจนถึง 14 นาฬิกาและเพิ่งจะได้เห็นโพสต์ของศรรามอีกครั้งตอน 17 นาฬิกาซึ่งจริงๆศรรามโพสต์ตอน 11 นาฬิกาเป็นเวลาที่เธอเซ็นเอกสารอะไรให้เรียบร้อยแล้วแต่อีกฝ่ายยังไม่ได้ทำธุรกรรมวันนี้เธอขอแค่อธิบายไม่ได้ตั้งใจจะตอบโต้กันไปมา เธอรู้สึกเหมือนเป็นตราบาปเป็นเชลยของสังคมมาโดยตลอด ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ทำไมความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของเธอ ถึงไม่มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นคนดี กุ้งพลอยกล่าวต่อว่าทุกวันนี้การเจอลูกมันก็ยากอยู่แล้ว จากที่ได้เจออาทิตย์ละวันก็กลายเป็นเดือนละ2 ครั้ง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นทุกครั้ง เพราะมักจะมีอุบัติเหตุเข้ามาเสมอ ฉะนั้นชีวิตของเธอต้องพยายามอดทนเวลาเจอดราม่า เธอต้องพยายามให้กำลังใจตัวเอง ดังนั้นเกิดดราม่าเธอจึงเลือกที่จะเงียบไม่อธิบาย เพราะกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นและทำให้ไม่ได้เจอลูก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ